สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Check in at Khorat Geopark รายการดีมีอรรถรสรายการที่มาบอกเล่านะคะ เรื่องราวแหล่งท่องเที่ยวเชิงภูมิศาสตร์ของโคราชจีโอพาร์คค่ะ วันนี้นะคะไอไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วย ขอเสียงปรบมือให้แขกรับเชิญค่ะ
สวัสดีครับผมเจมมานะครับวันนี้มาจริงๆครับมาตัวเป็นๆเลยนะครับ
โอ้โห มาถึงก็ปบมุกโบ๊ะป้าเลยคนเดียวเลยนะคะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วครับพี่ไอ
โอ้ วันนี้เจมมาจะพาคุณผู้ชมของเราเนี่ยไปท่องเที่ยวตามเส้นทางโคราชจีโอพาร์คที่ไหนบ้างคะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปตะลุยเส้นทางที่1นะครับที่มีชื่อว่าเส้นทางช้างสี่งานั่นเองนะครับซึ่งมีทั้งหมด7สถานที่หลักด้วยกันนั่นเองนะครับ
โอ้โห แค่ได้ยินชื่อเนี่ยก็ตกใจแล้วค่ะ น่าไปมากๆเลย
ใช่
ว่าแต่ช้างสี่งามีกี่งวงคะเจม
ถ้าอยากรู้ตามผมมาได้เลยครับ
โอ้โห เจมมาจริงๆค่ะ มาแล้วไปแล้วมาสมชื่อค่ะคุณผู้ชม
วันนี้เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินเส้นทางช้างสี่งากันนะครับ
มาค่ะ ไปเช็คอินสถานที่แรกเลยนะคะ นั่นก็คือสำนักงานโคราชจีโอพาร์คค่ะ และพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินตั้งอยู่ที่ตำบลสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ซึ่งที่นี่นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งแรกของประเทศไทยนะครับและเป็น1ใน8แห่งของโลกนะครับที่จัดแสดงพันไม้ดึกดำบรรพ์ขนาดใหญ่นะครับที่มีอายุประมาณ 800,000 ปีถึง320 ล้านปีกันเลยทีเดียวนะครับ
และภายในยังเป็นสถานที่ชมภาพยนตร์กำเนิดโลกและวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตค่ะ สวนไม้กลายเป็นหินจำลองภูมิประเทศของภาคอีสานบริเวณลุ่มน้ำมูลชี อีกทั้งยังมีพิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ทั้งหมด 8 สกุลจาก 42 สกุลที่พบทั่วโลกเลยนะคะ ทั้งช้างสี่งา ช้างงาจอบ ช้างงาเสียม อายุประมาณ 16-5 ล้านปีก่อนค่ะ รวมทั้งฟอสซิลสัตว์นานาชนิด เช่น เต่ายักษ์ ตะโขง โดยที่นี่เปิดให้เข้าชมทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ปิดทุกวันจันทร์นะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ มีค่าเข้าชมสำหรับนักเรียนระดับอนุบาลถึงระดับปวช ราคา 20 บาทค่ะ นักศึกษาระดับปวส ถึงปริญญาตรี 30 บาทค่ะ ผู้ใหญ่ราคา 50 บาทนะคะ พระภิกษุสามเณร คนพิการและผู้สูงอายุเข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 044 370 739 ค่ะ
สถานที่ต่อไปก็คือแหล่งซากดึกดำบรรพ์เฉลิมพระเกียรตินะครับ ซึ่งเป็นแหล่งที่มีการขุดค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของช้างโบราณนะครับ ซากดึกดำบรรพ์พืชและสัตว์อื่นๆจำนวนมากเลยนะครับ เช่นซากช้างโบราณที่ขุดค้นพบจากบ่อดูดทรายบริเวณริมแม่น้ำมูลนะครับ ตั้งอยู่ในเขตบ้านพระพุทธนะครับตำบลพระพุทธอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับ
โอ้โห อย่าบอกนะว่าเจอช้างสี่งาด้วยอ่ะ
แม่นแล้วครับพี่ไอเพราะที่นี่นะครับคือเส้นทางช้างสี่งาครับ และที่นี่ยังมีโครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวเลยครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ เจมมากรรมการอึ้งพี่ไออึ้ง
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา มีแหล่งฟอสซิลช้างลุ่มน้ำมูลที่สำคัญที่สุด ในพื้นที่ราบลุ่มบริเวณจุดบรรจบของลำตะคองแม่น้ำมูลที่เป็นสายหลักของภาคอีสานเลยนั่นเองครับ โดยพบฟอสซิลช้างดึกดำบรรพ์หลากหลายสายพันธุ์มากที่สุดในโลกครับ คือพบถึง 10 สกุลจาก 55 สกุลที่พบทั่วโลกครับ ได้แก่ช้างสี่งากอมโฟทีเรียม เป็นช้างที่มีถิ่นกำเนิดจากทวีปแอฟริกา กระจายพันธุ์ไปยังยุโรป เอเชีย และอเมริกาเหนือครับ เป็นช้างที่จัดอยู่ในวงกอมโฟทีริอีดีมีสี่งา โดยงาคู่บนโค้งงอลงมาค่อมงาคู่ล่าง กะโหลกสูงต่ำ ขากรรไกรล่างยาว เดิมอาศัยในป่ากินใบไม้ กิ่งไม้และผลไม้ ภายหลังเมื่อภูมิอากาศโลกเปลี่ยนแปลง ป่าลดลง ทุ่งหญ้าเพิ่มขึ้น กอมโฟทีเรียมบางชนิดกินหญ้าได้ด้วยครับ บางชนิดที่กินหญ้ามีขนาดรูปร่างสูงประมาณ 2.5 ถึง 3.2 เมตรเลยครับ และมีน้ำหนักถึง 4.6 ถึง 6.7 ตัน ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ พบในช่วง 25-6 ล้านปีก่อน ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา มีอายุราว 16 ถึง 1 ล้านปีก่อนนั่นเองครับคุณผู้ชม รายละเอียดของช้างดังกล่าว รวมทั้งสภาพทางภูมิศาสตร์ และประวัติศาสตร์ของพื้นที่ การจัดแสดงเป็นนิทรรศการต่างๆ ในศูนย์การเรียนรู้ Geopark ของนักเรียนท่าช้างราชบำรุง ซึ่งถือได้ว่าเป็นโรงเรียน Geopark ต้นแบบของจังหวัดนครราชสีมาแห่งแรกครับคุณผู้ชม สถานที่ต่อไปคืออนุสรณ์สถานรัชกาลที่ 6 นะครับ และสะพานดำครับพี่ไอ
ไหนเป็นยังไงเล่าให้พี่ไอแล้วก็คุณผู้ชมฟังได้ไหมคะเจมา
ได้เลยครับพี่ไอ อนุสรณ์สถานรัชกาลที่ 6 เป็นประติมากรรมงานปูนที่มีไม้กลายเป็นหินอยู่ข้างบน และมีข้อความปรากฏว่า พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชอุตสาหะ เสด็จพระราชดำเนินตรวจการก่อสร้างทางรถไฟสายนี้ และทอดพระเนตรในกองงานรถไฟกรมทหารบกช่างที่ 3 วางรางมาถึงที่นี่เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2464 คุณผู้ชมครับ จากหลักฐานในอดีตมีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ครั้งแรกประมาณพุทธศักราช 2464 ชาวบ้านได้นำไม้กลายเป็นหินขึ้นจากท้องร่องลำน้ำมูลในหน้าแล้ง ไปถวายรัชกาลที่ 6 พระองค์ทรงแนะนำให้ราษฎรเก็บรักษาไว้ในท้องถิ่น ทางกรมรถไฟหลวงแห่งกรุงสยาม จึงนำไม้กลายเป็นหินประดับไว้บนอนุสรณ์สถาน ณ สะพานรถไฟข้ามแม่น้ำมูลตรงจุดที่เรียกว่าสะพานดำนั่นเองครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าสะพานดำถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้สร้างทางรถไฟสายแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากกรุงเทพมหานครมาสิ้นสุดที่จังหวัดนครราชสีมา แต่ยังไม่สะดวกในการขนถ่ายสินค้า ดังนั้นในปลายปีพุทธศักราช 2446 รัชกาลที่ 6 ได้โปรดเกล้าให้สร้างทางรถไฟต่อจากจังหวัดนครราชสีมาถึงจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมกับสร้างสะพานข้ามแม่น้ำมูล หรือว่าสะพานดำนั่นเองค่ะ เพื่อให้รถไฟวิ่งข้ามผ่านแม่น้ำมูลได้นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะท่าล่องแพตั้งอยู่ที่ท่าลานไทรบ้านใหม่ หมู่ที่ 12 ตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ที่นี่เขามีเรือบริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ มีทั้งหมด 3 ลำด้วยกันค่ะ บรรจุนักท่องเที่ยวได้ลำละประมาณ 15 ที่นั่ง เป็นเส้นทางท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติและวิถีชีวิตสองฝั่งลำน้ำมูล ในบริเวณใกล้เคียงมีจุดบรรจบกับลำตะคองในเขตตำบลท่าช้าง ซึ่งเป็นแหล่งที่พบฟอสซิลช้างดึกดำบรรพ์หลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะคุณผู้ชม การล่องเรือใช้แนวคิดเรือโบราณสมัยรัชกาลที่ 6 ที่ท่าช้าง ซึ่งเป็นท่าเรือกลไฟสำหรับลากจูงเรือบรรทุกสินค้าและผู้คนสัญจรไปมาระหว่างจังหวัดนครราชสีมากับจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ตามเส้นทางลำน้ำมูลสำหรับจุดจอดแวะในเส้นทางท่องเที่ยวท่าเรือเริ่มจากไทรงาม แหล่งเรือโบราณ บ่อทรายปากประคาม โขลงช้างดึกดำบรรพ์ สะพานดำรถไฟและอนุสรณ์สถานรัชกาลที่ 6 ค่ะคุณผู้ชม
สถานที่ต่อไปคือเรือโบราณค่ะ ถูกค้นพบโดยชาวบ้านบ้านมะดัน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
โอ้โห พี่ไอไอเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าเป็นเรือขนถ่ายสินค้าจากจังหวัดอุบลราชธานีเลยนะครับ ถือได้ว่ามีอายุหลายร้อยปีเลยนะครับ พูดแล้วก็ขนลุกนะครับเนี่ย
โอ้โห
<laughs>
มาคนเดียวเอาเต็มซีนเลย EP แจ้งเกิดเวอร์
คุณผู้ชมที่ชอบเรื่องโชคลาภเหมือนพี่ไอไอนะครับ ไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ
โอ้โห ดาราชายท่านหนึ่งเวอร์
เมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2559 กรมศิลปากรได้ตรวจสอบเรือโบราณที่จังหวัดนครราชสีมา เบื้องต้นคาดว่าเป็นเรือขนสินค้า จากการวัดและตรวจสอบสภาพของเรือ พบว่ามีความยาวประมาณ 13.5 เมตร กว้างประมาณ 3 เมตร ทำจากไม้เนื้อแข็งคาดว่าเป็นไม้ตะเคียน ลักษณะของเรือคล้ายเรือขนถ่ายสินค้า เนื่องจากว่ามีท้องเรือกว้างและลึกค่ะ ส่วนความเป็นมานั้นคาดว่าเป็นเรือกลไฟ ขนถ่ายสินค้าจากจังหวัดอุบลราชธานี มีอายุระหว่างพุทธศักราช 2425 ถึงพุทธศักราช 2436 อยู่ในสมัยรัชกาลที่ 5 เนื่องจากขณะนั้นพ่อค้าจากจังหวัดอุบลราชธานี มักจะเดินทางขนสินค้ามาจากลำน้ำมูล เข้ามาเทียบเรือบริเวณลำน้ำมูล ตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นท่าเรือเก่าแก่ และเป็นจุดขนถ่ายสินค้าขึ้นเกวียน ขนส่งเข้าไปในตัวเมืองนครราชสีมานั่นเองค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะสถานที่ถัดไปคือไทรงามบริเวณริมแม่น้ำมูลนั่นเองค่ะ พบต้นไทรงามขนาดใหญ่อายุกว่า 200 ปีนะคะแผ่กิ่งก้านสาขานะคะปกคลุมพื้นที่สาธารณะของหมู่บ้าน เป็นจำนวน 2 ไร่จาก 8 ไร่เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะสวยงามร่มรื่นเย็นสบายมากเลยค่ะเจมมา
ว้าวซึ่งที่นี่นะครับผู้นำชุมชนและชาวบ้านนะครับได้ช่วยกันสร้างสะพานไม้ไผ่นะครับให้นักท่องเที่ยวได้เดินชมความสวยงามของต้นไทรงามนะครับและยังมีการสร้างจุดชมวิวบริเวณด้านในต้นไทรงามอีกด้วยนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวนะครับได้ถ่ายภาพเช็คอินสวยๆนะครับโพสต์ลง Facebook แบบเก๋ๆเลยนะครับพี่ไอ
ว้า ยที่นี่ยังสามารถชมหิ่งห้อยในช่วงเวลากลางคืนได้ด้วยนะคะ เวลาหิ่งห้อยเกาะที่ต้นไทรเนี่ยสวยงามมาก
ว้าวซึ่งบรรยากาศนะครับเหมือนย้อนยุคไปในสมัยโบราณเลยนะครับพี่อายสุมาริน
ใช่ค่ะเจมส์คง
ชื่อแปลกๆนะครับเนี่ย
<laughs> ไปสถานที่ต่อไปกันเลยนะคะ
ได้ครับไปเลย let's go แหล่งฟอสซิลช้างลุ่มน้ำมูลที่สำคัญที่สุดคือแหล่งในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นพื้นที่ราบลุ่มบริเวณจุดบรรจบของลำตะคองกับแม่น้ำมูลนะครับที่เป็นสายหลักของภาคอีสานนะครับพี่ไอซึ่งมีการพบฟอสซิลช้างดึกดำบรรพ์หลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยครับ
โอ้โห รวมทั้งสภาพภูมิศาสตร์นะคะ และประวัติศาสตร์ของพื้นที่เนี่ย มีการจัดแสดงในนิทรรศการต่างๆนะคะ ของศูนย์การเรียนรู้โคราชจีโอพาร์คที่โรงเรียนท่าช้างราชบำรุง ซึ่งถือได้ว่าเป็นโรงเรียนจีโอพาร์คต้นแบบแห่งแรกของจังหวัดนครราชสีมาเลยค่ะ
วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปตะลุยดินแดนเส้นทางช้างสี่งาที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมากันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกสนานไปกับพวกเราสองคนนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับ EP ต่อไปนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวตามเส้นทางโคราชจีโอพาร์คแบบสนุกได้อรรถรสที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ ขออนุญาตฝาก 3 ช่องทางออนไลน์นะคะ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณตอนนี้ด้วยนะคะ วันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย